สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANNEL อีกเช่นเคย วันนี้ ผมมีหนังสยองขวัญจากเกาหลี มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า นางอาฆาต 2018 เรื่องราวของหญิงสาวที่จำใจต้องไปเป็นสะใภ้ให้กับครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเธอไม่รู้เลยว่าครอบครัวนี้เคยถูกคำสาปมาก่อน นั่นจึงทำให้เธอ ต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะคนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับอกบุญ สาวน้อยวัยใสซื่อ ที่มีฐานะยากจน เธอถูกครอบครัวขายให้กับเสนาบดี ผู้ที่มีอำนาจในโชซอน เพื่อเธอจะได้แต่งงานกับมะยองกู ลูกชายคนเล็กของตระกูล พอเดินทางมาถึง นายหญิงภรรยาของเสนาบดีก็ออกมาต้อนรับ และเธอก็บอกให้คนใช้ รีบพาอกบุญไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวเข้าเรือนหอในช่วงค่ำ ตัดฉากมาที่มะยองกูนะครับตอนนี้เขาได้ไปที่วัดเพื่อฝึกวิทยายุทธปราบผี และที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะตระกูลของเขาโดนคำสาป ชายผู้เป็นพ่อหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ส่วนพี่ชายทั้งสองก็เสียชีวิตในคืนแต่งงาน เขาจึงตั้งใจว่า จะลบล้างคำสาปนี้ให้ได้ โดยเขาจะใช้ดาบอาคม จัดการกับผีร้ายตนนั้นซะ แต่หลวงพ่อก็บอกว่า ถ้าจิตใจไม่นิ่งพอ ถึงจะเป็นดาบอาคมก็ไม่มีค่าอะไร พอพูดจบหลวงพ่อก็ขอดาบคืน แต่มายองกูก็ไม่ให้นะครับ เขายืนยันว่า จะไปจัดการกับผีร้ายตนนั้นให้ได้ พอถึงตอนค่ำ หลังจากที่เขาเสร็จภารกิจกับอกบุญ เขาก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนไป ทุกอย่างดูเงียบผิดปกติ เขาจึงรีบคว้าเอาดาบแล้วเปิดประตูออกมา ซึ่งก็เห็นว่าพวกลูกน้องได้โดนเล่นงานไปแล้ว และด้วยความที่ร้อนวิชา เขาจึงรีบตามหาผีตนนั้น จนไปถึงกระท่อมหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่กลางป่า พอเขาเดินเข้าไปดู ก็เห็นว่าข้างใน มีแต่อัคราอยู่เต็มไปหมด ขณะเดียวกัน อกบุญก็ได้ตื่นขึ้นมาพอดี และเธอก็ได้ยินเสียงร้องของเขา ที่ดังมาจากกระท่อมหลังนั้น พอเธอรีบตามเข้าไป เธอก็ต้องตกใจนะครับ เมื่อเธอเห็นว่ามะยองกูได้ถูกอะไรบางอย่างเล่นงานไปแล้ว หลายวันต่อมา หลังจากงานศพของเขา นายหญิงก็ขอให้อกบุญ อยู่บ้านหลังนี้ให้ครบ100 วัน เพื่อไว้อาลัยให้กับสามีเป็นครั้งสุดท้าย แต่ในความจริงมันไม่ใช่นะครับ นายหญิงต้องการจะเช็คดู ว่าอกบุญตั้งท้องหรือเปล่าเพราะเธออยากจะได้ทายาทสืบสกุล และยังไม่ทันจะถึงไหน อกบุญก็มีอาการคลื่นไส้ หมอที่มาตรวจก็บอกว่า ตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง ทางด้านนายหญิงก็ดีใจเป็นอย่างมาก ถึงขั้นอนุญาตให้เธอขึ้นไปพักบนเรือนใหญ่ และไม่ต้องทำงานบ้านอีกต่อไป ซึ่งต่างจากสะใภ้คนโตและคนรอง ที่ต้องคอยปฏิบัติรับใช้อกบุญแทน เนื่องจากพวกเธอไม่สามารถมีบุตรได้ แค่นั้นยังไม่พอ ถ้าอกบุญได้ลูกผู้ชาย เธอก็จะมีอำนาจสูงสุดในบ้าน พอลูกของเธอเป็นทายาทสืบสกุล ทั้งสองจึงอิจฉาตาร้อน กลัวว่าอกบุญหญิงสาวผู้ต่ำต้อย จะมีฐานะสูงกว่าตัวเอง ทั้งสองจึงวางแผนกลั่นแกล้งเธอสารพัด และพอถึงกลางดึก ในขณะที่อกบุญกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆเธอก็รู้สึกว่าในห้อง เหมือนจะมีบางอย่างแปลกๆ หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า ตรงคานไม้ มันมีผีตนหนึ่งได้แขวนคออยู่ แต่พอเธอตื่นขึ้นมาดู ผีตนนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว เธอที่คิดว่าไม่มีอะไร จึงได้นอนต่อ แต่ในตอนนี้แหละ เธอก็ต้องตกใจมากๆนะครับ เมื่อเธอเห็นว่าตรงข้างหน้า มันมีผีได้นอนจ้องเธออยู่ ขณะเดียวกัน นายหญิงก็ได้เข้ามาพอดี เธอที่คิดว่าจะมีเรื่องร้ายได้เกิดขึ้น เธอจึงรีบตามหมอผีมาช่วย และพอมาถึง เขาก็ถูกพลังงานกระแทกเข้าที่ตัว เขาอ้วกออกมาเป็นสีดำ ก็รู้ทันทีนะครับ ว่าผีที่บ้านหลังนี้มีแรงอาฆาตสูง เขาจึงขอให้นายหญิง เล่าเรื่องที่เคยเกิดขึ้นให้ฟัง อีกทั้งเขายังขอพบกับอกบุญเป็นการส่วนตัว เพราะเขาสัมผัสได้ว่าเธอ มีพลังบางอย่างซ่อนเอาไว้ และแน่นอนว่า เมื่อเขาแตะไปที่ตัวของเธอ เขาก็เห็นภาพในนิมิต ตอนที่เธอยังเป็นเด็ก เธอเคยถูกจับเข้าร่วมพิธีกรรมไล่ผี และรอยแผลที่ต้นแขน ก็คือเครื่องรางป้องกัน เขาจึงบอกว่า ไม่อยากให้เธออยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไป เพราะที่นี่มันคือที่ของคนตาย พลังงานอาฆาตร้ายแรง ไม่มีสิ่งไหนรับมือกับมันได้ เธออาจจะปลอดภัย แต่ลูกในท้องนั้นไม่แน่ นี่จึงเป็นสาเหตุ ที่เขาอยากให้เธอออกไปนะครับ แต่เธอก็บอกว่าไม่รู้จะไปไหน เธอลำบากมาทั้งชีวิต ไม่มีหัวนอนปลายเท้า และตอนนี้เธอก็กำลังตั้งท้องทายาทคนสำคัญ ในอนาคต เธออาจจะได้เป็นผู้ปกครองบ้าน ลูกคนนี้ทำให้เธอทะเยอทะยานมากขึ้น แต่ในขณะที่กำลังพูด จู่ๆหมอผีก็รู้สึกว่าที่ด้านหลัง เหมือนมีบางอย่างจะจ้องเล่นงานเขาอยู่ เขาที่รู้ทันจึงคว้าเอาเครื่องรางปาเข้าใส่ นั้นจึงทำให้ผีได้กลับเข้าหลุมไป และในเวลาต่อมา ผู้ช่วยหมอผีก็ตามไปเจอ ว่าเครื่องรางมันหล่นอยู่ที่บ่อน้ำ เธอจึงรู้ทันที ว่าผีตนนั้นได้อาศัยอยู่ที่นี่ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน พวกเธอก็ถูกเล่นงานจนตายนะครับ และเครื่องรางของหมอผี ก็พุ่งไปโดนที่แก้มของเขา โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก ส่วนทางด้านนายหญิง ที่สวดมนต์อยู่ในห้อง เธอก็ได้พบกับปลายเชือกที่วางอยู่บนโต๊ะ พอเธอได้ดึงดู เธอก็ถูกผีโผล่เข้ามาหลอกแบบเต็มๆ และนับตั้งแต่ตอนนั้น นายหญิงก็มีท่าทีเปลี่ยนไป แน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้เธอถูกผีเข้าสิงเป็นที่เรียบร้อย และพอถึงตอนเช้า นายหญิงก็ใช้ให้อกบุญไปเอาผลไม้ในห้องเก็บของ แต่ในขณะที่เธอกำลังค้นหา จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงประหลาด ที่ดังออกมาจากประตูบานเล็กๆ เธอที่เดินเข้าไปดูก็แปลกใจ เมื่อเห็นว่าประตูบานนั้น มันเต็มไปด้วยยันป้องกันผี แต่ด้วยความสงสัยว่าอะไรอยู่ข้างใน เธอจึงตัดสินใจเปิดเข้าไปดู และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆ เมื่อเธอเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ได้พุ่งเข้ามาหาเธอ ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เขาคือนายท่านนั่นเอง พอความจริงถูกเปิดเผย นายหญิงก็เล่าให้ฟังว่าที่ต้องขังนายท่านเอาไว้ ก็เพราะเขาเสียสติ ตั้งแต่ลูกชายของเขาจากไป เขาก็เหมือนโดนคำสาปแต่อยู่ดีๆเขาหายเฉยเลย หนังจึงย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า สาเหตุที่สติของเขากลับคืนมา ก็เนื่องจากตอนนั้น เขาเข้าใกล้เครื่องรางที่แขนของอกบุญนะครับ และเขาก็รู้แล้วว่าอกบุญ ได้มีบุตรกับมะยองกู แต่น่าเสียดายที่มะยองกูได้ตายไปแล้ว กลางดึกในคืนเดียวกัน อกบุญก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังอยู่ข้างนอก พอเธอเปิดออกไปดู เธอก็เห็นภาพในอดีต ที่นายท่านได้อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นบอกว่า ตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง แต่นายท่านก็ไม่เชื่อนะครับ เขาหาว่าเธอโกหก และอีกอย่างเธอเป็นผู้หญิงคณิกา ผ่านมือชายมานักต่อนักแล้ว แต่เธอก็ยืนยัน ว่าเด็กในท้องคือลูกของเขาจริงๆ เธอไม่ได้ต้องการอะไรมาก เธอต้องการแค่ตำแหน่งเล็กๆในบ้านหลังนี้ แต่ถ้าเขาไม่รับผิดชอบ เธอจะเอาความลับไปแจ้งกับวังหลวง ว่าเขากับลูกน้องเสนาบดี ร่วมหัวกันจะขึ้นครองราชย์ เมื่อได้ยินแบบนั้น เขาก็ไม่ปล่อยเธอไว้นะครับ เขาสั่งให้ลูกน้อง จับตัวเธอไปที่โรงฆ่าสัตว์ จากนั้นก็เค้นถามความจริง ว่าใครรู้เรื่องนี้บ้าง แต่ยังไม่ทันจะตอบ อกบุญก็ได้ตื่นเสียก่อน เนื่องจากตอนนั้นหมอผีได้มาหาเธอนะครับ และเขาก็รู้แล้วว่า มีบางอย่างได้เกิดขึ้นกับนายหญิง เขาจึงบอกให้เธอไปจากที่นี่ แต่ถ้าไม่เชื่อก็คอยดู จะมีสัตว์ล้มตายเป็นจำนวนมาก พอผีไม่สามารถกินอาหารของมนุษย์ได้ มันจึงจะกินเลือดของสัตว์พวกนั้น แต่เธอก็ยืนยันนะครับ ว่าเธอจะไม่ไปไหน และเธอก็ตั้งท้องลูกคนเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็จะปกป้องเขา และยังไม่ทันจะข้ามคืน คนรับใช้ก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากเล้าไก่ พอเธอเดินออกไปดู ก็เห็นว่าเป็นนายหญิง ที่กำลังนั่งกินไก่อย่างอร็ดอร่อย เธอที่เห็นแบบนั้นจึงจะรีบวิ่งหนี แต่มันก็ไม่ทัน เมื่อเธอกลับเข้ามาถึงห้องครัว เธอก็ถูกนายหญิงเล่นงานจนตาย ส่วนทางด้านอกบุญ ตอนนี้เธอก็ฝันเห็นภาพในอดีตอีกแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องราวต่อจากฉากเดิม โดยเธอเห็นว่านายท่านได้ลงมือจัดการผู้หญิงคนนั้น แต่ก่อนที่เธอจะตาย เธอก็สาปแช่งเอาไว้ว่า เธอจะจองล้างจองผ่านพวกเขาตลอดชีวิต ลูกชายของพวกเขาเธอจะจัดการให้หมด ทุกตารางนิ้วในบ้านหลังนี้ ต้องเปื้อนไปด้วยเลือด และหลังจากที่เธอตาย ศพของเธอก็ถูกโยนลงไปในบ่อน้ำ และเธอก็คือผีตนนั้นนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุที่เธออาฆาตแค้น เธอตามจัดการทุกคน ไม่ให้มีแม้ทายาทที่จะเกิด เช้าวันต่อมา พวกเขาก็ได้พบศพคนรับใช้ ที่เสียชีวิตอยู่ในห้องครัว และอกบุญก็เห็นว่าตรงเล้าไก่ มีไก่ได้ตายจำนวนมาก เธอจึงรู้แล้วว่า สิ่งที่หมอผีพูดนั้นเป็นเรื่องจริง ขณะเดียวกัน นายท่านก็เริ่มรู้ตัว ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของผีตนนั้น เขาจึงสั่งให้ลูกน้องไปทำลายบ่อน้ำ เพราะเขาเกรงว่าจะมีเรื่องไม่ดีได้เกิดขึ้นกับทายาท แต่พอลูกน้องเดินเข้าไปไกลๆ จู่ๆบ่อน้ำก็เกิดระเบิดอย่างแรง จนทำให้พวกเขาเสียชีวิต แต่ในความโชคร้าย ก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ คือตอนนั้นนายท่านเห็นว่า ภรรยาของเขามีอาการอาเจียน พอหมอได้ตรวจดู ก็พบว่าเธอกำลังตั้งท้อง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องดี เพราะเด็กในท้องของเธอนั้นเป็นลูกผี แต่นายท่านก็ไม่รู้ และในวันนั้น เขาก็วางแผนจะจัดการกับอกบุญ เนื่องจากเขามีทายาทคนใหม่แล้ว เขาจึงไม่สนใจเธอ และอีกอย่างเธอก็เป็นคนชั้นต่ำ แต่หมอผีก็รู้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้มีเรื่องไม่ดีได้เกิดขึ้น เขาจึงรีบมาเตือนกับอกบุญ ว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย พอพูดจบ เขาก็ยื่นมีดเล่มหนึ่งให้ ซึ่งมีดเล่มนี้เป็นมีดอาคม ที่เอาไว้จัดการกับผีร้าย แต่วิธีที่จะจัดการกับมันได้ คือต้องตามหาร่างที่แท้จริงให้เจอ พอถึงกลางดึก ทางด้านพี่สะใภ้ใหญ่ก็ไม่ทนอีกแล้วนะครับ เธอรู้ว่าถ้าทายาททั้งสองได้คลอดออกมา เธอต้องเป็นหมาหัวเน่าแน่ๆ เธอจึงจ้างให้ลูกน้อง ไปจัดการนายหญิงกับอกบุญซะ แต่มันก็ไม่ทัน พอผีร้ายได้รู้เรื่องเสียก่อน มันจึงได้มาจัดการพวกเธอจนตาย ต่อมา ผีร้ายในร่างของนายหญิง ก็ได้เอาอาหารไปให้กับนายท่านกิน แต่เขาก็มองไม่เห็นนะครับ ว่าสิ่งนั้นคืองูดินที่น่าขยะแขยง กว่าเขาจะรู้ตัว ก็กินเข้าไปตั้งเยอะแล้ว และเขาก็รู้แล้วว่า ภรรยาของเขานั่นคือผีสาวตนนั้น เธอทำให้เขาเสียสติ ไปจัดการกับคนอื่นๆจนตาย จากนั้นผีสาวก็ปิดชีพเขาอีกคน แต่ขณะเดียวกัน อกบุญก็บังเอิญเข้ามาพอดี เธอที่รู้ว่านายหญิงเป็นผีร้าย เธอก็รีบกั้นหายใจ เพื่อไม่ให้ผีได้กลิ่น และมันก็เป็นผล ผีสาวตนนั้นมองไม่เห็นเธอ แต่หมอผีก็ได้เจอกับผีสาวนะครับ พวกเขาทั้งสองเผชิญหน้ากัน และหนังก็เผยให้เรารู้ว่า สาเหตุที่เธอจัดการทุกคน ส่วนหนึ่งก็เพื่อแก้แค้น แต่อีกส่วนก็คือเธออยากให้ลูกเกิดมา เพื่อทำลายล้างโลกมนุษย์ หมอผีที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ไม่ยอม เขาเปิดฉากต่อสู้ แต่ดูเหมือนเขาจะรับมือไม่ไหว โชคดีที่อกบุญจำได้ ว่าเธอเคยเห็นภาพในนิมิต ว่าศพของผีสาวถูกทิ้งอยู่ในบ่อน้ำ เธอจึงหาทางลงไปที่นั่น และมันก็ทำให้เธอได้เจอเข้ากับโครงกระดูกอันแห้งกัง ที่ถูกทิ้งอยู่ในนั้น แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร จู่ๆเธอก็ได้พบกับร่างที่แท้จริงของนายหญิง ที่เสียชีวิตไปแล้ว นายหญิงกลายเป็นทาสของผีสาวตนนั้น และเธอก็พยายามจะเข้ามาเล่นงาน นั่นจึงทำให้ทั้งคู่ได้ต่อสู้กัน ทางด้านอกบุญได้คว้าเอามีดจัดการกับนายหญิง ซึ่งมันทำให้ผีตนนั้นเจ็บปวดไปด้วย และหมอผีก็ใช้โอกาสนี้ เอาดาบอาคมจัดการกับเธอ จนสุดท้ายร่างของเธอก็สลายหายไป พอทุกอย่างจบลง หมอผีก็ได้ถามกับอกบุญ ว่าจะเอายังไงต่อ จะไปจากบ้านหลังนี้หรือเปล่า อกบุญก็บอกนะครับ ว่าเธอยังไม่ได้คิด รอให้เสร็จงานศพของทุกคนก่อน พอได้คำตอบ หมอผีก็เดินออกมาจากบ้าน แต่ในตอนนั้น เขาก็รู้สึกตังหงิดใจ ว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆ เขาจึงหันกลับไปดู และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาอึ้งมากๆ เมื่อเขาเห็นว่าที่ข้างๆของอกบุญ มันมีวิญญาณผีเด็กได้ยืนกอดเธออยู่ ซึ่งวิญญาณตนนี้ก็คือลูกผีร้ายนะครับ ความอาฆาตจากแม่สู่ลูก ยังคอยจ้องจะครอบงำเด็กในท้องของเธอต่อไป และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอใช้ได้ หนังได้เล่นกับบรรยากาศซาวแสงสีเสียง ฉากเข้าหลอกของผี ที่ทำได้สมบูรณ์มากๆ ส่วนตอนจบ หนังก็ได้จบแบบปลายเปิด ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ